สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
น้องกุ้งนะคะ ลูกสาวจ้ะ
มากินไส้กรอก
นี่มากินส้มตำด้วยกัน กินไส้กรอกด้วยไส้กรอกทอดกรอบนะ กรอบหรือเปล่า กรอบไหม
มันคือกรอบค่ะ
หือ ไม่กรอบเหรอ อืม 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 อืม
อืม อร่อยมาก
แบบ
อืม
อืม ส้มตำปูปลาร้า
อืม
อืม
อร่อยค่ะ
น้องกินอะไรเนี่ย
มันคือไส้กรอกแคบหมู
เหรอ
ค่ะ
น้องจอยไม่กินเหรอ
ไม่กิน มันเผ็ด
มันเผ็ด ใช่ไหม
ใช่ค่ะ แคบหมู
อืม อืมรถเครื่องเสียงดังมาก
กะหล่ำค่ะ
โอเค อืม เหรอ
นี่ ไส้กรอก อืม
โอ้เผ็ด อื
นี่ค่ะกุ้งแห้ง กุ้งแห้งค่ะ
อร่อยเหรอ
อร่อยค่ะ
อืม อืมอร่อย อืม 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 อร่อยมาก อืม
อากุ้งไม่ชอบกระเจี๊ยบอ่ะ
เหรอ ทำไม อร่อยเนาะ
กุ้งเห็นในคลิปเขาอร่อยกินอร่อยอร่อยกัน
อร่อยมาก
แต่กุ้งลองชิมดูมันไม่อร่อย
อร่อยอยู่นะ ไม่ชอบกินเหรอ
ไม่ชอบ มันจะเร็วๆอ่ะถ้ากินดิบๆอ่ะ
มันหนึกหนึกอ่ะ
ใช่มันหนึบๆอ่ะ
อืม นะ เผ็ดไหม
เผ็ดออก
อืม
ข้างในมันเด้ง
เดี๋ยว
ใช่
ไส้กรอกอ่ะ
ใช่
อืม รถเครื่องอะเสียเสียงดังมากเลยรถเครื่อง อืม อืม เผ็ด
เผ็ดมาก
เออไม่ได้เอาช้อนมา เอาช้อนตักกิน
เผ็ดมากทุกคน
ไม่ได้กินส้มตำไม่ใช่เหรอ อืมถึงเผ็ด
หมายเรื่องฉันกบขอ
อืม อืม อืม
ถั่วค่ะ